สบายดีพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลาย ตลอดชายหญิงสาว บ่าวขาน้องลุงป้า มื้อนี้มากันแน่น ขอบคุณแฟนพี่น้องใหม่ เทิงนางไก่และไก่ได้มาแดนอ่างออก บุญพี่น้องไผกะว่าอยากพ้อหมอลำซาเสียงดัง ตั้งใจฟังเด้อลุง บัดนี้มาถึงแล้ว ฮ้ายหรือดีอย่างแล้ว คอยฟังไปอย่าเฝ้านาย ผู้ฟังเอ้ย หามาเด่นตอนหาย แฟนทางใต้อย่าว่ากัน เรื่องสิลำมื้อนี้นั้น นิทานกันก่อนดี มีคติควรฟังจั่งคอยเอามาเว้า อีสานเฮาพายิ่ง ผู้จักเบียผู้สู้บ่ มาประยุกต์เป็นกลอน ตอนนิทานพื้นบ้าน คือมวลถ้าได้ผ่านตา เคยได้ยินบ่จ้า เคยลำเรื่องยายมาขาว มื้อนี้ฉันมาลำสิยกนำเสนอตอน ให้เห็นป่าเห็นสน มีเหตุต้องมีผล หมอลำคนขึ้นมาใหม่ ขอบคุณเด้อพี่น้องเอาใจใส่ เบิ่งตอนป้ายอยากได้ต้น เฮาเลยค้นจนพบก่อน แล้วก็เลยได้พ้อตัดแต่บ่อนมันดี คิดว่ามีสาระ แต่บ่ปากของเขา สรุปก่อนฮอนเขา นิทานเฮากำลังก่อ ใจเย็นๆ เด้อพ่อ สาวแลก็ต้นข้าว สุขเรือสาวให้บังไป ในวันนี้